ไม่เสียเวลาเปิด
ในช่วงนี้ฟังต่อจากศิลปินในบ้านไม้หอมเลยนะคะพระเอกน้องกร รัชชานนท์แล้วก็พระเอกน้องโอปอลจเรชายน้อยเลยแล้วกันนะคะ
หนูเอาเลือกภาพให้แม่ก่อนเอาที่เห็นชัด
เอาหลายๆภาพ
ๆจ้ะ
เพราะว่า
น้องพนัทรอแป๊บหนึ่งนะคะ
อัดไม่ได้
กำลังซับหน้าอยู่รอแป๊บหนึ่งนะคะ
มันไม่ชัด
หนูรู้ว่าแม่ต้องเอารูปมาหนูก็เลย
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมาพบพ้อ เคยผิดหวังกับคำว่าหัก เคยบ่อยากสิหายใจต่อมันก็ท้อแต่หูสึกบ่ ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อใครบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดพลาดกว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไป บ่ว่าเหตุผลใด ทั้งนั้นสิหากัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้หยุดจากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันที่นี้เป็นนิรันดร